อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ OPEC Rangae Channel กับสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ ดิฉันนางรมรัศเอกค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวในวันนี้ค่ะ สำหรับรายการ OPEC Rangae Channel เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรมของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ และโรงเรียนเอกชนในสังกัดทุกโรง ทั้งในระบบและนอกระบบ สำหรับวันนี้เราก็มีข่าวสารดีๆมานำเสนอกันค่ะ วันที่ 6 มิถุนายน 2566 นายวัฒสาสุริยันยง ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามข้อตกลง หลังการลงนามบันทึกความร่วมมือ และกิจกรรมวิชาการเพื่อการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืน สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส และมหาวิทยาลัยเครือข่าย การพัฒนาทางการศึกษา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย โดยมีนายพิญญารัตนวรชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาสเป็นประธาน มีผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอ ทุกอำเภอในจังหวัดนราธิวาส ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนในสังกัด ร่วมให้การต้อนรับคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยจากสาธารณรัฐอินโดนีเซียจำนวน 20 คน เนื่องในโอกาสเดินทางมาร่วมประชุมแลกเปลี่ยนการจัดการศึกษาไทยสาธารณรัฐอินโดนีเซีย และศึกษาดูงานโรงเรียนเอกชนในสังกัด ณ ห้องประชุมใบไม้สีทอง สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาส
ถือเป็นภารกิจสำคัญนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างไทยกับอินโดนีเซีย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตนะครับความร่วมมือด้านการศึกษาไทยและอินโดนีเซียจะ ยั่งยืนมากขึ้น เป็นประโยชน์กับเด็กนราธิวาสเราและเด็กในภาพรวมของประเทศไทยกับอินโดนีเซีย ในการร่วมมือด้านการศึกษาศิลปวัฒนธรรมที่ยั่งยืนตลอดไป
Semoga kerjasama Indonesia dengan Thailand semakin kuat dan semakin meningkat dan people to people contact antara Indonesia dan Thailand juga semakin membaik dan semakin banyak lagi yang datang dari Indonesia ke Thailand maupun dari Thailand ke Indonesia.
และปิดท้ายด้วยการเล่นฟุตบอลกระชับสัมพันธ์ระหว่างกัน ณ สนามฟุตบอลหญ้าเทียม โรงเรียนพิมานวิทย์ นราธิวาส